สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย แม่แม่ที่รักนะคะ วันนี้วันแม่นะ สุขสันต์วันแม่ของหมอลำใจเกินร้อยแม่แม่พี่พี่ที่น่ารักทุกทุกท่านเลย ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง อย่าเจ็บอย่าจนให้มีแต่ความร่ำรวยนะคะ วันแม่ปีนี้หมอลำใจเกินร้อยก็ไลฟ์สดเช้าจะกี่มาซ้อมด้วยนี่ มาซ้อม มาถ่าซ้อม เพราะว่าน่าจะยังไม่มีใครมา หมอลำใจเกินร้อยไลฟ์สดกลุ่มปิด EP 2โอ้โหนะนักดนตรีพร้อมแล้ว มาเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังสิซ้อมพี่น้อง อันนี้พระเอกเล็กธนกิจค่ะ สวัสดีครับผม มาหอดจะย้ำใดฮะ
ฮอดบ่ายโมง
หอด
บ่แม่น
โอ้ยบ่ายโมงหยังตัวนี้หัวกะหาโมงครึ่ง
ฮอด5 โมงอ่ะ
ไก่บ่บ้านอยู่ไก่บ่ครับ
พักอยู่ในเมือง
โอ้พักอยู่ในเมืองแล้ว อ๋อนึกว่ามาบ้านมาแต่บ้าน
มาแต่หมู่บ้านเนี่ย
อ๋อ
บ่มาแต่
ไป
โดนแล้ว
ไปไปไปซ้อมหุ่นผู้ใดซ้อมนั่นใจซื้อว่าทายอ๋อ
อันนี้คือที่ผู้หญิงมันบ่ครับถ้าผู้ชายมันนี่สูงกว่านี้เลยเนาะแต่ว่าผมลองถืออยู่ครับ
<laughs> โอ้ป้าก็มีความสามารถลองขี้ผู้หญิงได้แต่ว่า
จะมาตกเข้ามาเลย
<laughs>
ครับครับครับเดี๋ยวแบ่งกันเนาะ
โอ้ลองคู่กันเถอะ
เนี่ยครับ
ลองคู่กันบอก
ครับผม อุ้ยมาเมฆ พวกคนไทยน้องเล็กอ่ะ
มันไม่เล็ก
นั่งมา
คนกับแบบมาหอดว่า
หมอเซียว
เออเอาไปเสี่ยวกันตี
เป็นเซียวกันแต่ว่าหนาเปิดไปก่อน
<laughs> มามามาอ๋อครับพระเอกเล็กธนกิจ ลุงเพชรแล้วก็น้องรัฐมณีรัตน์โอ้ลองคู่กันเถอะคู่กันสู้เพ่งโอ้ข้อรัด
เราคนเดียว
รัดข้อนะ
จำได้บ่
ตัวก็ไทยพี่น้องบรรยากาศการซ้อมนะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดคืนนี้อย่าลืมเขากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อน้องกีตาร์โอ้ยนักร้องในดวงใจสาวแจ๊กกี้ได้น้องกีตาร์นี่
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคด้วยนะ
เปลี่ยนลุคด้วยเหรอวันนี้นะอย่าบอกนะว่าเป็นนางเอกหมอลำโอ้ฮะคืออะไร เหรอ feel ไหน sample หน่อยตรงนี้ <laughs> เอาเขากุ้มพี่น้องเขากุ้มดูการเปลี่ยนแปลงของน้องกีตาร์นะคะ เบิ่งว่าพระเอกเล็กธนกิจนำมาเบิ่งเพนโฮมอาร์ตซ้อมโซ่หวานๆมาเบิ่งโล
บ่ได้ซ้อมดอกอัน
ฮะ
commentator
บ่
นักร้องตกเล่าบักคัก
บ่ กะเล่าเนาะกะคนเล่าร้องเนาะ ได้อะไรกินน่ะ
ตำมะฮุงจ้า
ตำมะหงจ้า น้องรัฐตำมะหง
ตามมาแต่ครัวเหรอ
แล้วก็ลวกก๋วยเตี๋ยวจากครัวจ้า
ก็อยู่ครัวทำอะไรกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวจ้าวันนี้น่ากินมากเลยกันนะ
เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแล้วก็มีไก่
เหรอ เหรอ
กินนี่ละมันกิน จะว่า
ถึงความดีงาม
ยังกันยัง
ความดีงาม